อันดับแรกนะคะ เราก็จะนำมันไปต้มก่อนแล้วก็นำมันมาบดกับเนยนะคะนี่เราทำใส่ถ้วยแล้ว แล้วก็เราก็จะมาตักเทใส่ถ้วยฟอยล์อีกทีนึงค่ะ เราตักใส่ถ้วยฟอยล์นี้เราก็ใส่ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ แล้วก็ตกแต่งให้มันสวยงามค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาเราจะใส่ชีสแล้วชีสมันจะไม่ไหลออกมาล้นขอบออกมานะคะ นี่เราก็ตบๆเกลี่ยๆนะคะ แล้วก็ใส่ชีสเข้าไปนะคะ แล้วก็เราก็มาหั่นเบคอนนะคะ ตอนนี้เราก็หั่นเบคอนแล้วก็เอาชีสใส่ก่อนนิดนึง แล้วก็เอาเบคอนใส่เพื่อที่ว่าเราจะให้เบคอนมันกิ้วในเตาให้เบคอนมันกรอบๆเกรียมๆนะคะทีนี้เราก็ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยชีสอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยออริกาโน่นะคะ แล้วก็เอาไปอบเลยจ้า ทะแลมและนี่ก็คือหน้าตาของมันบดอบชีสของเรานะคะ ที่ได้ท็อปปิ้งด้วยเบคอนจ้ะ มันก็จะสีเหลืองเกรียมเกรียมเกรียมหอมหอมฟินฟินจ้า